เนี่ย น้ำจิ้มเขาจะมีความหอมของอ่าอะไรอะกระเทียมแล้วก็พริกสด โอ้ยเอาแล้วเอาคำใหญ่ๆมันจะได้รส
เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ไม่เกินบ่ายสองค่ะ
ตัวบ่ายสองนี่คือหมดใช่ไหม ว้าว ว้าว เอาเป็นบะจ่างกับธรรมดาค่ะ นมเบื้อง เรื่องเล่าชาววังนะคะทุกคน ทุกคนเคยกินไหมลูกลาน อืม กรุบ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 
Okay.
ก๋วยเตี๋ยวชามหมูนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันนะคะว่ารสชาติจะประมาณไหน อืม ต้มยำแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยอะ
Okay.
ไข่นี่ไม่หวานมันจะออกแบบมันๆอะ ชื่นใจดิ นี่เนาะเอางากับไม่งาไปชิมดู
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่นครปฐมนะคะทุกคนอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะเช้านี้เราจะพามากินข้าวมันไก่นะคะทุกคนมา ตีเล็กข้าวมันไก่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งทานในร้านกัน สั่งเลยไหมคะหรือว่าเรานั่งที่โต๊ะหนูเอาอะไรลูก ข้าวอะไร มีข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวหมูกรอบหมูแดงใช่ไหมคะเอาอย่างละจานค่ะ มาแล้วนะคะข้าวมันไก่ของเราพร้อมน้ำซุปร้อนๆข้าวหมูแดงน่ากินมากหมูแดงหมูกรอบวันนี้เราสั่งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ข้าวมันไก่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมดู โอเลี้ยงน่ากินนะ <coughs> ขอแม่ชิมหน่อย
ลุยเลยค่ะลูก
อืมโอ้น้ำจิ้มเขาอร่อยอะ น้ำจิ้มเขาจะมีความแบบว่า
ให้หมูกรอบอ่ะ
เนี่ยต้องดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ย น้ำจิ้มเขาจะมีความหอมของอ่าอะไรอะกระเทียมแล้วก็พริกสด อืม อร่อยอะ เวลากินเข้าไปอ่ะ มันจะมีการแบบว่าเคี้ยวแบบ เคี้ยวพริกดิบด้วยอ่ะ อืม น้ำซุปอร่อย ต่อไปขอขอชิมหมูกรอบ หมูกรอบมันก็จะมี ไม่แข็งนะกรอบนอกนุ่มใน หมูแดง อืมอร่อย น้ำหมูแดงเขาไม่ค่อยหวานนะ เขาจะมีความกลมกล่อมแบบ ลงตัว ชามละสี่สิบบาทนะคะ อร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยดูจาน ขายชุดเท่าไหร่นะคะพี่
มีสามสิบกับห้าสิบ
สามสิบกับห้าสิบ ก็มีเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนใช่ปะคะ
ใช่ค่ะเป็นมะพร้าวน้ำหอมจ้ะ
ว้าวนี่เปิดปิดกี่โมงคะที่นี่
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ไม่เกินบ่ายสองค่ะ
โอ้
อ่าร้านเราขาย
บ่ายสองนี่คือหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขายจันทร์ถึงศุกร์
เออ
หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็เลิกตามแบงค์ค่ะ
ว้าวขายดีมาก มาทันก็ได้กินนะคะทุกคน <laughs> ถ้ามาช้าก็อดค่ะ
แล้วช่วงวันหยุดนี่ต้องจองคิวเลยไหมครับพี่
ถ้าช่วงวันที่ไม่ได้ขายวันหยุดแต่วันหยุดอาจจะมีร้านน้อง
อ๋อ
อ๋อ
ร้านน้องเขาจะขายร้านน้องชาย
ร้านน้องชายชื่ออะไรครับพี่ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อหนุ่มหนุ่มบ้าบิน
ชื่อหนุ่ม
แต่ก็คือตั้งอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมคะ
อยู่เลยไปนิดนึงอะค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ ว่าดูดูพี่เขาตัดมีความนุ่ม นะคะพี่เอากล่องใหญ่มากล่องหนึ่งค่ะ
ลองชิม ของเราชนานุ่มค่ะแล้วก็เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอม
อืม ค่ะ ค่ะ
เพจอะไรคะเนี่ย
ไปกินไปเที่ยวค่ะ มาหาของอร่อยแถวนครปฐมค่ะวันนี้ นี่คืออะไรอะพี่
อันนี้เขาก็คือ
อันนี้เขาสั่ง
เอ่อสั่งด้วยขายด้วยอันเนี้ยกล่องสามารถใส่เข้าไมโครเวฟได้เลย
อ๋อ นี่ทุกคนเนี่ยเขามีแบบนี้ด้วย
ส่วนมากเขาจะซื้อไปฝาก
นี่
ใช่ค่ะเขาจะซื้อไปฝากแล้วก็คือออกเออส่งต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะจะได้อยู่ค่ะ
อ่า โอ้ ก็คือแบบเวลาซื้อไปฝากคนก็แบบนี้ไปถึงก็คือสามารถเวฟก่อนแล้วก็ทานได้เลย แก้วยี่สิบน้ำล้วนน้ำล้วนค่ะ เอาสามขวดก็ได้พี่สามคน เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบค่ะ
อ่าพี่แมนหิ้วช่วยแม่ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เขาเป็นห่วงด้วยพี่เขาบอกให้เป่าก่อน อืม ร้อนแต่อร่อย มะพร้าวเต็มคำเลยอะอร่อยค่ะพี่สุดยอด <laughs>
จะกรุบกรุบนิดนึง
มันเป็นลูกอะไรอะคะ
ลูกลานครับผมต้นลานสี่สิบปีออกทีเพราะมันออกที่ยอดพอออกเสร็จต้นมันก็จะตายต้นลาน
ต้นลานเคยกินไหมลูก
ได้เปิดลองทานได้นะลองชิมได้
<laughs> มา
เพราะมันนานมากกว่าจะออกลูกเอากรุบกรุบเรื่องนิ่มๆ
เอา กรุบกรุบหนึ่งนิ่มๆหนึ่ง
ได้เลย
ลองชิมดู
<laughs> ใครกินกรุบ
ลองชิมเลยนะ
มันทำจากลูกลานเหรอครับพี่
ต้นต้นลานเลยต้นลานมันออกลูก
ต้นลานนี้คล้ายๆกับลูกจากหรือว่ามะพร้าวอะไรพวกนี้ไหมพี่
มันมันมันคนละอย่างต้นลาน ต้นลานมันจะเหมือนกับต้นตาลมันจะผิดกันตรงที่ว่ามันออกลูกที่ยอดพอออกเสร็จต้นมันก็ตายมันออกเยอะมากพอได้อายุสี่
อ่ะเล็กๆสิ
อร่อยไหมลูก
สิบห้าสิบปีนะมันก็จะออก
อ๋อ
พอออกเสร็จต้นมันก็จะตายพอเอาลูกลงมันก็จะตาย
ทุกคนนี่มาถ่ายใกล้ๆ
อันนี้จะกรุบกรุบ
เอาพี่ขับรถเข็นเล็กๆแต่มันยังแบบนี้
ครับผม อ่า
ขายประจำขายเปิดกี่โมงพี่เปิด
ครับอยู่ตรงนี้ครับผมเขามาตั้งแต่เช้าเช้าจะไปเข็นเข็นพอสิบเอ็ดโมงก็จะมา
เปิด
อืม
อยู่ตรงเนี้ย สิบเอ็ดโมงก็จะมาอยู่เย็น
อ๋ออยู่ตรงตรงหน้า ซอยอะไรครับพี่ตรงนี้ซอยอะไร
ๆอ่า ผมเรียกซอยกลางหน้าองค์พระซอยกลางต้นมะขาม
อืม อารมณ์เหมือน
อ๋อ
กินฝรั่ง
ช่วยเออ
กินเอ่อพวก
อ่าลูกตาลลอยแก้ว
ลูกลานลูกลานลอยแก้ว
แต่อันนี้มันคือลูกลาน
ยี่สิบบาทเองเนาะโอ้โห
เออ
อันนี้คือลูกลานลอยแก้ว
หน้าร้านนี่ใช่ไหมพี่ตอนกี่โมงขายตรงนี้ครับ
ใช่ ครับผมอยู่เนี่ยช่วงสิบเอ็ดโมงถึงเย็นนะนะ แต่ตอนเช้าผมมาผมจะไปเค้นรอบๆตลาดตรงนั้นเพราะคนมันเยอะ
อ๋ออันนี้กรุบๆเพราะว่ามันจะมีความ
อันนี้จะนิ่มอันนี้มันจะแก่ขึ้นมานิดนึงอันนี้จะอ่อน
แก่ขึ้นมานิดนึง เอาพี่แกะให้หนูหน่อย
ก็ใช้อันนี้เจาะ
เจาะด้วยเจาะเป็นชื่นใจอ่ะ
ครับผมเพราะเราใช้น้ำตาลอย่างดีน้ำตาลตัวที่ผสมคาราเมลเพราะมันจะนุ่ม
สามสองหนึ่ง ไม่ทำเป็น เนี่ย
ทุกคนเคยกินไหมลูกลาน
นุ่มอร่อยกรุบกรุบ
อืม กรุบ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 
อันนี้จะนิ่มอ่อนนิ่ม
อืม
นุ่ม
เดี๋ยวจะชิมอันนิ่มๆให้ดู
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อืม มันจะมีสองแบบแบบนิ่มกับแบบกรุบกรุบ
อันนี้จะนุ่ม
อืม
นุ่ม
นุ่มมาก
มันอร่อยคนละอย่างอันนี้มันอ่อนไงอันนี้มันจะมี texture ในการกินกรุบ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 
เนี่ยร้านง่ายเนาะ
อร่อยอร่อย
ง่าย
ชื่นใจมากเวลาร้อนๆ
ครับผม
<laughs> นุ่มๆเอาเพิ่มอีกสี่
<laughs> เอาแบบนุ่ม
ครับผม
สองแบบอันนี้สองเอาถือสิลูก
ครับผม
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา กินร้านในชั่วนะคะ จะเป็น ข้าวหมูแดงหมูกรอบใช่ไหมคะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบเดี๋ยวเราเข้าไปชิมข้างในกันค่ะ
เดี๋ยว ไก่กรอบอยู่ไหน
ไม่มีที่นั่ง
เอาข้าวอะไรคะ สั่งหนูเลย
อ่ะสั่งเลย
ข้าวอะไรคะ
เอาอะไร
เดี๋ยวสั่งเลย
ข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะอันนี้เป็นอะไรคะเป็น
เกาเหลาก๋วยเตี๋ยว
เอ
เป็ดก๋วยเตี๋ยวเค่รื่องใน
อ เอาเป็นเส้นเล็กเครื่องในค่ะแล้วก็
เล็กเล็กเครื่องในแดงกรอบหนึ่ง
ค่ะแล้วก็สองค่ะ
แดงกรอบหนึ่งกับเล็กเครื่องในนะคะ
ค่ะ
เล็กเครื่องในหนึ่งแดงกรอบหนึ่งเจ๊เขาแป้
ก็จะมีหมูมีเครื่องในมีตับมีกระเพาะใช่ไหมคะ แล้วก็ มีไส้ น่ากินมากเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปกัน อร่อยอะ อารมณ์เหมือน ต้มเลือดหมูอะแต่ก็อร่อย เมื่อกี้ชิมแบบไม่ปรุงไปแล้วนะคะรสชาติ น้ำซุปเขาหอมดีค่ะไม่เค็มนะคะกลมกล่อมดี อันนี้ปรุงเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามากิน หมูแดงหมูกรอบร้านนายสั่ว โอ้ยเอาแล้วเอาคำใหญ่ๆถึงจะได้รส อร่อย น้ำเขาจะไม่หวานนะ น้ำมันอะ น้ำจิ้มตัวนี้เขาจะไม่หวานน้ำซอสเขาอะ โอเค เดี๋ยวชิม หมูกรอบ หมูกรอบเขาอะ อร่อยเหมือนหมูอบมากค่ะ อืม อร่อยค่ะแล้วก็ ตัวเนื้อหมูเนี่ยหมูแดงหมูกรอบเนี่ยมันไม่ได้มีความหวานนะแล้วก็น้ำนี้ก็ไม่ได้มีความหวานมากก็กำลังดีอ่ะ ชามละ ห้าสิบบาท
ป๋าก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้าสิบนะ
ชามละห้าสิบบาท ค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินขนมเบื้อง
ค่ะ
หลากหลายมากเลยอะขนมเบื้อง
จ้า มีหกไส้ค่ะ
เรื่องเนี่ย
ขนมเบื้อง เรื่องเล่าชาววังนะคะทุกคน
จ่ายแล้วใช่ป่ะโอเคโอเคหนูลืมบางที
ถ่ายรูปได้ไหม
หืม
ค่ะ จ้า
เอาแบบไหนดีอะไรดูพี่เขาทำไปก่อน
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะ
อะไรขายดีครับพี่แนะนำเมนูไส้ไหนดี
ที่ขายดีก็จะมีไส้กล้วย ไส้หวาน แล้วก็ไส้ธัญพืช แล้วก็จะมีไส้เค็มค่ะ ไส้เค็มก็จะเป็นสีส้ม
น่ากินทุกไส้เลย เนี่ยดูไส้พี่ อืม ขายยังไงคะ
ชิ้นละสิบบาทจ้า
ร้านเปิดปิดกี่โมงคะพี่
ประมาณแปดโมงค่ะ ปิดประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆค่ะพี่
มีวันหยุดไหมอะคะ
เอ่อไม่มีค่ะ แต่ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นจริงๆอาจจะมีหยุดบ้าง แต่พยายามจะมาให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเคพี่เอาเอาแบบว่ารวมเลยอะค่ะ กล่องนึง
อย่างละชิ้นใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งหมดมันมีกี่ไส้นะหกไส้ก็ได้แค่หกชิ้นดิเนาะ
หกไส้ค่ะพี่ เอาสิบเลยไหมคะ
เอาสิบได้ค่ะสิบ เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องใส่ให้ เดี๋ยวนะหนูนะ
ว้าว ว้าวได้ได้ได้ไม่เป็นไร
กำลังสับอยู่กำลังขายอยู่อันนี้ก็เอากี่กระบอก ฮะ
ข้าวหลาม แม่ลูกจันทร์
ไหนเอามานี่สิห้ามานี่เลย
อ๋อมีแบบ มีแบบสับแล้วก็ยังไม่แกะออกใช่ไหมคะ
เอาถุงกล่องถุงกล่อง
เอาแบบไหนคะ
เอากล่องมาทีกล่อง
ถ้าเป็นข้าวเหนียวสังขยานี่คือเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ถ้าเป็น
บะจ่าง
บ๊ะจ่างเหรอ
เจ็ดแล้วจ่างเจ็ดสิบถ้าธรรมดาไอ้ทำเป็นอย่างนี้ห้าสิบ ยังแม่ค้ายังได้เลือกถ้าใหญ่ก็หกสิบเดี๋ยวเลือกให้
ถ้าบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างมีมีมี
ดีค่ะป้าจ่างร้อยสามสิบ
นะครับแล้วที่สาขาที่รถไฟยังมีไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะนี่ที่เดียวค่ะ
นะ
อยู่ที่หน้าร้านทองที่เดียว เท่าไหร่คะเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ
เอาอะไรเอา
เอากล่องเอาถุงใส่กล่องมาด้วย
เอาเป็นบะจ่างกับธรรมดาค่ะ ค่ะ มาค่ะ อันนี้เราซื้อมานะคะ เรายังไม่ได้ทานที่ร้าน เดี๋ยวเรามาลองชิมของดีของอร่อยเมืองนครปฐมกันนะคะ อันดับแรกเลยเป็นขนมเบื้องเรื่องเล่าชาววังนะคะ อันนี้กินไปแล้ว กินต่อได้ อืม
แป้งเขียน
แป้งเขาจะมีความกรอบ ไส้เขาจะมีความหอมนี่เป็นไส้เค็มนะคะทุกคน เราสั่งมาหลายไส้เลย อืม กรอบหอม ขนมเบื้องเรื่องเล่าชาววัง ต่อไปนะคะ ข้าวหลามลูกแม่จัน แม่ลูกจันไม่ใช่ลูกแม่จัน <laughs> อันนี้มันจะเป็นบะจ่างนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดู มีไข่ ไข่เค็มลูกบะเอฟเลยอะ
ไส้เขามีเลือกเยอะมากเลยเนาะ
ใช่อืม อืม เครื่องเน้นๆอะ เครื่องแบบเครื่องเยอะมาก อืม ชิ้นนี้นะคะ ถ้าเป็นข้าวหลามบะจ่างนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบบาท สังขยาเจ็ดสิบบาท ถ้าแบบธรรมดาจะห้าสิบบาทนะคะ อร่อยมาก
มีอะไรครับก๋วยเตี๋ยวชาหมูชาหมูแล้วก็เกี๊ยว เกี๊ยวผัดซีอิ๊วครับ ครับผมเอาสองไก่ครับผม ร้านเปิดปิดกี่โมงครับผม
เอ่อเปิดสิบโมงค่ะ ปิดบ่ายสามโมงค่ะ
แล้วหยุดวันไหนบ้างครับ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวจะไม่ค่อยมีวันหยุดค่ะ รอประมาณห้านาทีค่ะถึงจะร้อน
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวชามหมูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันนะคะ ว่ารสชาติจะประมาณไหน อืม ต้มยำแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ อันนี้คือแบบว่า ไข่มีไข่หนึ่งฟอง นี่ทุกคน อืม ยกขึ้นมาเป็นแบบหมูหมูเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเราจะมาลองชิมอ่า มันจะคล้ายๆกับหมูอบอ่ะ อืม หมูอบเขาแบบหอมมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวนะ
เป็นไงลูก เกี๊ยวหมูผัดซีอิ๊ว
เอานะ เอานะ
เป็นไงบ้าง
เอานะ
เดี๋ยวลูก
อืมอร่อยไหมคะ
เป็นไงรสชาติ <laughs> อ่า
อันนี้คือ ไม่ต้องปรุงนะคะ เพราะว่า ต้มยำอ่ะเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว อร่อยมากเลย อันนี้เราสั่งเป็นวุ้นเส้นนะคะ ทุกคน มีไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งฟอง แล้วก็มีลูกชิ้นห้าลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ หมูมาเป็นแบบ นี่เราชิมตรงนี้ ชิมหมูเลย
ชิมหมูก่อนชิมชาหมูก่อน
ชิมชามหมูก่อน เฮ้ยแต่ว่า อร่อยมากอะนะ น้ำซุปแบบ
เป็นร้านลับเลยเนาะ
เข้มข้นมากเออ เนี่ยทุกคน หมูนะ อืม รสชาติแซ่บ หมูเด้งแบบเตะปากเลยอะ <laughs> จริงๆจริงๆไม่ได้พูดเล่น ลูกชิ้นลูกชิ้น
นครปฐมขึ้นชื่อเรื่องหมูไงลูกชิ้นอร่อยปะ
ลูกชิ้นเขาก็เด้งอะ เด้งแบบดึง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 เลย เกี๊ยวผัดซีอิ๊วใช่ไหม อืม
แปลกดีเนาะ
เขาก็เข้าใจทำนะ คือเกี๊ยวมันเราเคยกินแต่แบบน้ำน้ำเกี๊ยวแห้งเออเกี๊ยวน้ำเออใช่ปะ พอเอามาผัดซีอิ๊วอ่ะมันก็มีความลงตัวมันอยู่ กินคู่กับหมูเนี่ย เขาเรียกหมูอะไรหมูอบ
หมูอบแม่หมูอบเนาะ
อืมเนี่ยประมาณหมูแดงจะเป็นหมูอบแต่คือ ความหอมของหมูเหมือนเขาอบน้ำผึ้งเลยทุกคน อืมอร่อยมาก แนะนำเลย
หนึ่งร้อยหกสิบจ้า พี่จดช่องยูทูบให้พี่หน่อย
<laughs>
หนึ่งร้อยหกสิบ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หนึ่งร้อยสิบจ้ะ ค่ะยี่สิบบาท
ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยว อภิวัตเนี่ยแหละค่ะ ว่ามองไปจะเห็นในนี้เลย เห็นพระปฐมเจดีย์เลย ไหน มาซื้อขนมผิงค่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีงากับไม่งา
สวัสดีครับ
เออสาวๆกันเลยไหม
ขายยังไงคะ
ถุงเล็กก็ห้าสิบ
น่ากินจังเลย รสชาติมีมีกี่รสชาติคะสีเหลืองนี่ใช่ไหม
มีงากับไม่งาลูก
อ๋อมีงากับไม่งาใช่ไหม
อันนี้ไม่งาแล้วอันนี้ใส่งานี่ อันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อยใส่งา
อืมถ้าถุงใหญ่อะคะ
อันนั้นร้อยไม่งา
เอาแบบไหนคะ
ขนมปังกระเทียมก็ทำนะลูก
มันไม่ได้วางวางขายหน้าร้านเหรอครับต้องคือ
อ๋อมันไม่ได้ไม่ได้เยอะทำเยอะลูก
อ๋อทำวันต่อวัน
เอาทำนิดหน่อยแล้วก็มีทำนี่ขนมปังกระเทียมทองทองม้วน
อันนี้ไม่งา
อันนั้นไม่งา
อันนี้งา
อันนี้งานี่ร้อยหนึ่งถ้าถุงเล็กจะเป็นแบบนี้
อืมถ้างาจะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะจะแบบนี้
จ้ะถุงละห้าสิบบาท
ถุงเล็กก็ได้นะ
นี่เนาะเอางากับไม่งาไปชิมดู
นี่เนาะ ใส่เดียวเหรอ
วานิลาชิปใช่ไหมแม่กินกะทิ กะทิกะทิพ่อกินได้ไหมบวกเผือก
กระดาษมีหมดเลยค่ะ
อันนี้เป็น รวมมิตร เขา ใส่เป็น เต้าหวยนมสดลงไปด้วย
ก็ห่วยมือสด
ชิมไอติมก่อน ไม่หวานจะออกแบบมันๆอ่ะ ชื่นใจดิ พ่อกินเผือก พ่อชิมเผือกไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นเผือกนะครับ เอาทั้งลูกเลย
เหรอ ไม่ได้มั้ง
<laughs> ยี่สิบบาท
คุ้มไหม กินไกลถึงนครปฐมคุ้มไหม เดี๋ยวต่อไปพามากิน
อันนี้ก็หอมกรอบ อร่อยแค่ไม่มีกลิ่นงาเฉย ความอร่อยเหมือนกันอืม อร่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ